เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนิดนึงนะคะว่าออกรถที่นี่นะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอสอบถามชื่อหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่อ้อมนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
เอ่อเอกครับ ชื่อเอกครับ
อันนี้ชื่อพี่อะไรคะ
พี่กวางค่ะ
พี่กวาง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุริสาสงปลื้ม
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อน้องน้ำ
น้องน้ำนะ
พี่อ้อมวันนี้ออกรถเป็นรถยี่ห้ออะไรคะพี่
อีซูซุสี่ประตูค่ะ
อ่า
อ่าพี่เอกนะคะ วันนี้มารับรถเป็นรุ่นอะไรคะ
อ่าโตโยต้ายาริสแอลทีฟครับ
แล้ววันนี้ออกรถเป็นรุ่นอะไร
เป็นยาริสค่ะ
ฟรีดาวน์จริงไหม
จริงค่ะ
การบริการของเราดีไหม
ดีมากค่ะ
รถถูกใจไหมคะพี่
ถูกใจค่ะ
และเอกสารอะไรยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากค่ะ น้องเขาก็บริการดี
เอกสารยุ่งยากไหม
เอ่อไม่เลยนะครับ เอกสารง่ายมากครับ
ออกรถยากไหมคะที่นี่
ไม่ยากค่ะ
เอกสารง่ายไหมพี่
ง่ายค่ะ
แล้วการบริการของเราอะคะพี่
ก็โอเคเลยค่ะ
แล้วเอกสารที่น้องใช้ใช้อาชีพอะไรในการซื้อครับ
ทำสวน
ทำสวนนะ เอกสารใช้อะไรบ้าง
มามีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านและสมุดเขียวนะคะ
ครับ
ออกง่ายมากเลยค่ะ
อ่า โอเค
อ่าถ้าลูกค้าอยากมีรถเหมือนพี่อ้อมนะคะ มาหาเราได้เลยนะคะ ที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รถถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
อ่านี่นะคะเป็นความรู้สึกจากลูกค้าจริง ๆ นะคะ
โอเคยืนยันนะ ออกง่ายจริงนะ
ค่ะออกง่ายจริง
โอเคครับ นี่คำยืนยันจากลูกค้าครับ แล้วเจอกันใหม่กับเซลโฟปีหน้าสองหกเจ็ดเจอกันครับผมสวัสดีครับ